สวัสดีค่ะ ยามค่ำคืนค่ะ เวลาสี่ทุ่มนะคะ เวลาสี่ทุ่มของตอนกลางคืนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ ก่อนนอนออกรับ อากาศสักหน่อยนะคะทุกคน ไม่ได้เอาไม้ <laughs> ถือมา อากาศเย็นค่ะ คิดว่า เพราะมันร้อนนะคะ อยู่ในบ้านร้อนเหงื่อแตกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็เลยออกมานะ ออกมาเดินรับลมสักหน่อยนึง เดิน20 นาที ให้มันมีแรงแขนมีแรงขาสักหน่อย เมื่อกี้ยืนล้างชามอยู่เหงื่อแตกปุ๊บปุ๊บวันนี้มีลมนะคะ มีลม <laughs> มีลม เพราะว่า ถ้าเกิดเรา นอนนะคะอยู่บ้านทั้งวันนะ แล้วเรานอนต่อนะมันก็จะนอนเนาะ แล้วมันไม่ได้ออกนอกบ้านเนาะ มันก็เลย ว่ามันจะเหงาเหงา <laughs> ตามภาษาคนแก่ ก็เลยออกไปเดินรอบสนามฟุตบอลหน่อยนึง หน้าร้อนนี่มันก็จะดีตรงเนี้ย หน้าร้อนที่มันดีก็คือ ดีตรงที่ว่า มันมืดช้านะสี่ทุ่มสี่ทุ่มมืดเนาะ สี่ทุ่มมืด เราก็ ผู้คนเห็นผู้คนเขาก็ ออกข้างนอกกันเนาะ อยู่แต่ในบ้านมา2 วันละ <laughs> ออกมาเดิน ไปเดินมาแล้ว20 กว่านาทีเมื่อกี้ สนามฟุตบอล ปกติเมื่อ2-3 วันที่แล้วนะ ต้นหญ้าเนี่ยจะแห้งนะ แห้งแห้งหมดเลยเนาะได้ฝนเมื่อวานนี่ต้นหญ้าเขียวจะทุกคนดู ต้นหญ้าเขียวเลย พรุ่งนี้ก็ว่าจะเข้าป่าหาเห็ดไม่รู้จะมีแรงไปหรือเปล่า <laughs> 4 ทุ่มแล้ว อยู่ต่างประเทศมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ เหงา มันเหงา โอ้ย นั่งรับอากาศหน่อย โอ้ย มันปวดเนาะปวดเมื่อย นอนมากๆก็ปวดเมื่อย <laughs> ก็เลย ว่าก่อนจะเข้านอนก็ ออกมารับลมสักหน่อยนึงลมดี อากาศดี เห็นไหม4 ทุ่มทุกคน4 ทุ่มละ4 ทุ่มอากาศยังดีอยู่ บ้านที่พี่ณีอยู่นี่มันก็จะไม่เชิงในเมืองเนาะมันก็จะเป็นเมืองเล็กๆ เมืองเล็กๆ มันก็จะเงียบๆนะ มันเงียบ ที่พี่ณีอยู่เนี่ย ยิ่งหน้าหนาวยิ่งเงียบ <laughs> นั่งรับลมเท่าหน่อย บ้าน ไหนอะนี่ บ้านหลังนี้ ตึกหลังเนี้ย <laughs> ผู้ชายที่เขามาจีบพี่ณีอ่ะ <laughs> ก็เอาผักมาให้ เคาะประตูให้ โอ้ยสงสัยคิดถึงมั้ง <laughs> ไม่เห็นออกนอกบ้านเคาะประตูปักปักปักโอ้ยต้นตะไคร้นี่ ถอนมาอย่างไงเนาะ <laughs> รีบตัดสงสัยผ่านไปผ่านมาเห็นพี่ตรงหน้าต่าง <laughs> พี่นีมานั่งตรงเนี้ยไฟเขาปิดหมด <laughs>